ฮัลโหล พบกับมาดามพีพีอีกแล้ว วันนี้จะไปทำ mission ไล่ล่าฝนสุดท้ายของปี กับวิวพันล้านของดอยหลวงเชียงดาว ที่สันป่าเกี๊ยะกัน อ้าว แล้วเจ้าของรถไปไหนอะ เดี๋ยวเดินตามหาก่อน การเดินทางไปสันป่าเกี๊ยะ ใช้ทางหลวงหมายเลข 107 ถนนโชตนา จากตัวเมืองเชียงใหม่ขึ้นเหนือ มุ่งหน้าอำเภอเชียงดาว ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ดูป้ายทางขึ้นสถานีวิจัยเกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย ระยะทางจากปากทางประมาณ 20 กิโลเมตร แต่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะ เพราะทางมันชันชันนะเพื่อน ขับมาเกือบชั่วโมง จะเจอสามแยกทางไปสถานีเกษตร แต่เราไม่ไป เราจะตรงไปทางหมู่บ้าน ครั้งนี้เราจะกางเต็นท์ที่ลานกีฬาของหมู่บ้านกันเข้าด่านมา โอ้ยถนนดี แต่เดี๋ยว สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> สุดท้าย จะวัดใจกันใช่ไหม ได้ แค่เนี้ย ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แต่เสียวเสียวมาถึงลานกีฬาหมู่บ้านละ ทำอาหารเย็นกันเลยละกัน ลมเย็น รอแป๊บหนึ่ง เรามีเนื้อ1ชิ้น เรามีปลากระพงขาวอีก2ชิ้น ปื๊ดปื๊ด มา หอมฉุย รอจะแม่รอ เสียง ASMR มากแม่ อยู่ๆเมื่อกี้ฝนก็ตก วิ่งหนีฝนกันมาไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้นะคะตอนนี้ อันนี้เนื้อที่เราทำกันเมื่อกี้ก็เหลือกันแค่นี้แล้ว ในระหว่างที่เราทำปลา2ชิ้น สวยๆ เขาเรียกว่า grilled fish butter British สุดๆ แล้วอันนี้ก็เราก็กินอาหาร เกาหลีด้วยนะคะ มีเกาหลีนะคะ พามควันฉุย ให้ดูแค่นี้อาย ขอกินข้าวก่อนนะ หิวมากๆเลยวิ่งหนีฝนมา มา อุ้ย <laughs> เย็นมากๆ คัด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 อาย ฝนตกทั้งคืน ตัดภาพมาเช้าเลยละกัน ตื่นเช้ามาก็เตรียมต้มกาแฟเลย มันคือภารกิจสำคัญของการเริ่มต้นชีวิตกันเลยทีเดียว ชีวิตนี้คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ ขออนุญาตใช้ขาชีวิตไม่มีแรง
I went to the doctor, said I'm crazy for your love.
คือ ทำหูฟางจ้ะ อันนี้ค่ะ
Wrote me a prescription, but there's no cure for a crush. All I wanna do is
ฟ้าใกล้เปิดแล้ว เห็นไหมเห็นไหมดอยหลวงเชียงดาว ท่านกำลังประทานพรให้เรา อีกนิดเดียวยอดอีกนิดเดียว ขออีกนิดเดียวนะคะ
I guess I'm falling in love. Baby, you're my rock star, smashing all my guitars.
One day I will charge you for breaking my heart. You're just like my sport car, driving fast, you go far. When I'm sitting by you, we get high. This song is about you, and my lips are craving for. I want
เมื่อเมฆหมอกค่อยๆจางหายไป ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดเผยให้เห็นถึงความสดใสอีกครั้ง ชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่อพบเจอผู้คนที่หลากหลาย มีทั้งความสุขมาก และความสุขที่น้อยลงหน่อย ตามช่วงเวลาชีวิตที่ผสมผสมกันไป
Sleep without your arms around me. I guess I'm falling in love. Baby, you're my rock star.
เย้ mission ของเราก็เกือบจะ complete จนได้ กับการไล่ล่า ฝนสุดท้ายของปี คิดว่านะ จะต้องมีมาซ่อมที่นี่แน่ ๆ เลยกับสันป่าเกี๊ยะ แต่คราวหน้าจะเป็นตามหาหนาวแรกของปีแทนก็แล้วกัน ดีนะ ดีไหมคอนเซ็ปต์นี้ดีนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราลองมาดูกันว่า สันป่าเกี๊ยะแบบเต็มเต็มๆดอยหลวงเชียงดาว เต็มเต็มเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูอีกทีนะคะ คงจะไม่เชยจนเกินไปใช่ไหม ที่จะขอให้กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Madame Phi Phi ด้วย พบกัน EP หน้า เงียบอยู่ไร